ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่เก้านาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอม ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที